สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ องคมนตรีเป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะรัชกาลที่ 9 ในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงค่ะ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง นายจรัญธาดา กรรณสูต องคมนตรีรองประธาน เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2565 พร้อมด้วยนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร รักษาราชการแทนอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร คณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร หัวหน้าส่วนราชการและส่วนราชการในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้าร่วมพิธีที่ศูนย์ฝนหลวงหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยในปีนี้ครบรอบปีที่ 67 แห่งการก่อกำเนิดโครงการพระราชดำริฝนหลวง หลังจากประธานในพิธีได้กล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้มอบกิตติบัตรพร้อมโล่รางวัลให้แก่อาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นประจำปี 2565 และมอบโอวาทให้แก่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตร จากนั้นพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง นายจรัญธาดา กรรณสูต องคมนตรีรองประธาน เป็นประธานการประชุมวิสามัญคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เพื่อติดตามความก้าวหน้าอย่างเร่งด่วน เรื่องการจัดตั้งมูลนิธิฝนหลวง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ รวมถึงครอบครัวของผู้ปฏิบัติงานในภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวง ให้มีสวัสดิภาพและคุณภาพในการปฏิบัติงาน และดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้บุคลากรให้มีความรู้ ประสบการณ์ในการดัดแปรสภาพอากาศอีกด้วย ส่วนการปฏิบัติการฝนหลวงในปีพ.ศ. 2566 นั้น นายสุพิษได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็ว 2 หน่วยปฏิบัติการ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติงานในช่วงปิดหน่วยปฏิบัติการทั่วประเทศ หากมีการขอรับบริการฝนหลวง นอกจากนี้ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จะถึงนี้ กรมฝนหลวงจะเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสลายลูกเห็บ ณ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่และพิษณุโลก เพื่อลดความเสียหายแก่บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนบริเวณภาคเหนือ และในวันที่ 1 มีนาคม 2566 จะทำการเปิดปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งประจำปี 2566 โดยจะเปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ทั้งนี้วันบิดาแห่งฝนหลวงมีจุดเริ่มต้นจากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทรงพบว่าราษฎรเดือดร้อนพืชผลเสียหายจากทั้งฝนแล้งและน้ำท่วม จึงเกิดแนวคิดว่าให้เมฆที่ลอยอยู่เต็มท้องฟ้านั้นกลายเป็นเม็ดฝนตกลงมาในพื้นที่ได้ ถือเป็นต้นกำเนิดของแนวพระราชดำริโครงการพระราชดำริฝนหลวง และได้พัฒนาด้านการปฏิบัติการให้มีความแม่นยำมากขึ้น รวมถึงพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสการปฏิบัติการฝนหลวง คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2545 กำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปราณบุรีเตรียมจัดงานเทศกาลดนตรีล้อมวงมันเฟสติวัลที่ปากน้ำปราณค่ะ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปราณบุรี เป็นประธานในงานแถลงข่าวเทศกาลดนตรี ล้อมวงมันเฟสติวัลปากน้ำปราณ ที่โรงแรมวินดัมหัวหินรีสอร์ทแอนด์วิลล่าบลูโลตัส มีว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาสรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอุดมสุขนิ่มเซียนนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนำราบอิ่มทั่วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปาน พันตำรวจโทอนันต์สงวนสุขรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากน้ำปาน นายสราวุธพลอยประดับและนางสาวชิดนุชากันทา ผู้บริหารจากล้อมวงมัน พร้อมแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน ภายในงานมีการมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลปากน้ำปาน เทศกาลดนตรีล้อมวงมันเฟสติวัลปากน้ำปาน จะจัดขึ้นในวันที่ 17 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ณ ลานสโมสรมหาราชและลานกิจกรรม 48 ไร่ ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีศิลปินชั้นนำของประเทศไทยมากมายอาทิหลิวอาจาริยา ตั๊กแตนชลดา ทอมดันดี น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญ วงคาราบาว และการแสดงต่างๆ จากโจ๊กเกอร์แฟมิลี่เป็นต้น การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปาน ร่วมกับบริษัทเอนซานเนลไทยแลนด์จำกัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนในตำบลปากน้ำปานต่อไป รวมพลคนรักยามาฮ่าทริปทำลายสถิติปี 10 ค่ะ
และงานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ
วันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ ลานด้านข้างศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดพร้อมกล่าวต้อนรับสมาชิกยามาฮ่าขับขวา 1,000 คันจากทั่วประเทศ ที่เดินทางเข้ามาร่วมงานรวมพลคนรักยามาฮ่าทริปทำลายสถิติปี 10 จัดโดยนายธนิชชัยถนอมวงศ์ประธานขับจักรยานยนต์ยามาฮ่า มีนางนภาวรรณแหวนเพชรผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์บริษัทยามาฮ่ามอเตอร์ ว่าที่ร้อยตรีกรกฎโอภาส รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายอมรเทพอ่วมมีเพียรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน นายสุนทรีเทียมทัศน์สมาชิกสภาเทศบาลร่วมให้การต้อนรับร่วมเปิดงาน การจัดงานในครั้งนี้เทศบาลเมืองหัวหิน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจ และอีกหลายหน่วยงานร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรม และผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ต้องเคารพกฎหมายจราจรเน้นการขับขี่ปลอดภัย โดยไม่ขับขี่แบบสร้างปัญหาให้กับผู้ร่วมใช้ทางถนน ภายในงานมีการออกบูธแสดงและจำหน่ายสินค้าหลากหลาย อาทิอะไหล่แต่งหมวกกันน็อก หรือสินค้าต่างๆสำหรับนักบิด จัดให้มีกิจกรรมการประกวดสาวสวยขวัญใจสถิติปี 10 กิจกรรมเล่นเกมแจกรางวัล พร้อมการแสดงบนเวทีและปิดท้ายด้วยการประกาศผลการนับยอดจำนวนรถที่เข้าร่วมทริปทำลายสถิติปี 10 และปีนี้มีผู้ใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 1,388 คัน ทำลายสถิติปีที่แล้วที่มีจำนวนรถเข้าร่วมกิจกรรม 1,330 คันที่จังหวัดเพชรบุรี กิจกรรม Bird Walk at เขานางพันธุรัตน์ค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา นางสาวเนตรนภางามเนตรหัวหน้าวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเผยว่า ทางวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ได้จัดกิจกรรม Bird Walk at เขานางพันธุรัตน์ดูนกลมหนาวเขานางพันธุรัตน์ครั้งที่ 4 ขึ้น มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งเด็กผู้ใหญ่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาในรูปแบบครอบครัวจำนวน 39 คน โดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้ มีความรู้พื้นฐานในการดูนก ซึ่งนกถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่สามารถพบเจอได้ง่ายทั้งในพื้นที่เมืองและพื้นที่ป่า และมีความสำคัญในด้านระบบนิเวศอีกด้วย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ท่องเที่ยวแนวอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งได้ความรู้และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยวนอุทยานได้จัดอุปกรณ์ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย กล้องส่องทางไกลแบบสองตา กล้องส่องทางไกลแบบตาเดียวและคู่มือดูนกเมืองไทยไว้บริการ กิจกรรมครั้งนี้สำรวจพบความหลากชนิดของนกในวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์จำนวน 15 ชนิด เช่นนกเค้าจุด นกกระเต็นอกขาว แซงแซวหางปลา และนกยางโทนน้อย ซึ่งนกที่สำรวจพบในครั้งนี้เป็นชนิดนกที่พบในวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์จำนวน 29 วงศ์ 12 สกุล 48 ชนิด จัดเป็นนกประจำถิ่น 41 ชนิด นกอพยพ 7 ชนิด โดยวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์จะจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้เป็นประจำทุกเดือน ผู้ที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมวนอุทยานได้ในเพจ Facebook วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์และโครงการเขานางพันธุรัตน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน พศ 2565 นะคะวนอุทยานของเราก็ได้จัดกิจกรรม Bird Walk at เขานางพันธุรัตน์นะคะ โดยรับสมัครผู้ที่สนใจนะคะ หรือนักท่องเที่ยวที่ชอบกิจกรรมดูนกนะคะ มาร่วมสำรวจนะคะ ชนิดพันธุ์ของนกที่มีอยู่ภายในวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ของเรานะคะ ซึ่งทางวนของเราก็เคยมีการสำรวจแล้วมีทั้งนกอพยพและนกประจำถิ่นนะคะ รวมๆแล้วเกือบ 48 ชนิดนะคะ
ชาวบ้านหนองกลางดงเดินวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ที่หมู่บ้านหนองกลางดงหมู่ 7 ตำบลศิลาลอย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้นำชุมชนโดยนายสมบูรณ์ก๋วยเจริญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศิลาลอย นางสาวเพิ่มพรบุญพยุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางสาวชุลีลิ้มประดิษฐ์กรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พร้อมด้วยชาวบ้านและเด็กๆ ได้รวมตัวพากันออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งตามเส้นทางสายธรรมชาติภายในหมู่บ้าน หวังส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านสร้างความสามัคคี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด พร้อมผลักดันให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบ ด้านนางสาวชุลีลิ้มประดิษฐ์กรรมการหมู่บ้านหนองกลางดงกล่าวว่าสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการทำกิจกรรมทางกายในชีวิตประจำวัน เกิดจากการพูดคุยในที่ประชุมหมู่บ้านเรื่องการออกกำลังกาย และทางกลุ่มผู้นำและคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยได้เริ่มต้นทำกิจกรรมกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ได้รวมตัวกันเดินวิ่งทุกวันอาทิตย์ โดยจะวิ่งสัญจรตามเส้นทางต่างๆของหมู่บ้าน ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้หันมาออกกำลังกายรักษาสุขภาพ ได้มาพบปะพูดคุยกัน ซึ่งก็มีกลุ่มทั้ง 3 วัยคือวัยเด็กวัยทำงานและกลุ่มผู้สูงอายุ โดยได้รับการสนับสนุนจากสสส.ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนหลายวัย ได้เรื่องสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรงและเตรียมส่งเสริมให้หมู่บ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดสำหรับสายรักธรรมชาติ ไฟไหม้บ้านพักรับรองสำนักเลขาธิการนายกค่ะ เมื่อเวลา 14:40 น.วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา สถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารบ้านพักรับรองของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งตั้งอยู่ในรั้วเดียวกับอาคารบ้านพักรับรองของสำนักนายกรัฐมนตรี บนพื้นที่ 14 ไร่ถนนร่วมจิต ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงประสานงานแจ้งหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชะอำ นำรถดับเพลิงให้การช่วยเหลือดับไฟพร้อมรุดตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นอาคารบ้านพักของเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ลักษณะอาคาร2ชั้นด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้ เลขที่ 310/7 ถนนร่วมจิต ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่บริเวณชั้น 2 ของอาคารมีเปลวเพลิงและกลุ่มควันจำนวนมากลุกไหม้อยู่ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชะอำนำรถดับเพลิงจำนวน 4 คัน เร่งช่วยเหลือใช้เวลานานกว่า 30 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ตรวจสอบเบื้องต้นที่บริเวณห้องรับรองชั้น 2 ถูกไฟไหม้เป็นบริเวณกว้าง ฝ้าเพดาน เพดานหลังคา โต๊ะเก้าอี้โซฟารับรอง และเตียงพักภายในห้องนอนถูกไฟไหม้พังเสียหาย กระจกผนังอาคาร 2 แตกจำนวนมาก สอบถามนายธานีม่วงใหม่อายุประมาณ 58 ปีผู้ดูแลบ้านเล่าว่า ขณะเกิดเหตุไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ภายในอาคาร ตนกำลังทำงานอยู่ที่อาคารอีกหลังที่อยู่ใกล้กัน ได้ยินเสียงผิดปกติคล้ายสิ่งของพังถล่ม และพบกลุ่มควันตลบไปทั่วบริเวณ เมื่อรีบวิ่งมาดูก็เห็นเปลวเพลิงจำนวนมากกำลังลุกไหม้ ที่บริเวณอาคารดังกล่าวจึงรีบโทรแจ้ง 191 เพื่อขอความช่วยเหลือ เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกสายยนต์ขึ้นนกคุ้มร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำตรวจสอบคาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งจะได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพชรบุรีเข้าตรวจสอบต่อไป
ผมอยู่อาคารนู้นครับก็แม่อยู่อาคารเล็ก
อ๋อแล้วตอนที่เห็นไฟลุกนี่มันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นก่อนไหมครับ
เสียงระเบิดครับ
เสียงมันระเบิดขึ้นมาเลยเหรอครับ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรใกล้
คาดว่าน่าจะเกิดจากอะไรครับ
ๆผมว่าไฟฟ้าครับไฟฟ้า
อ๋อไฟฟ้าลัดวงจรนะ
ไฟฟ้าไม่มีใครทำอะไรเลยครับไม่มีคนอยู่
อ๋ออันนี้เป็นอาคารร้างหรือว่าไง
ไปอาคารพักก็เป็นบ้านพักสวัสดิการของสำนักเลขานายกครับ
อ๋อ อ๋อ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ